อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็เป็นห่วงนะคะสำหรับบุตรหลานที่ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมแล้วก็เป็นช่วงที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ฤดูร้อน หลายคนนะคะแอบไปเล่นน้ำโดยในช่วงปิดเทอมเนี่ยเราพบว่า ปัญหาเด็กจมน้ำเนี่ยคือ ห้า ปีที่ผ่านมาพบเด็กไทยนะคะเสียชีวิตเกือบ หนึ่งพัน คนค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทองค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เปิดเผยนะคะว่าตามที่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดข้อมูลเด็กจมน้ำเสียชีวิตในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไปจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่ามีเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีจมน้ำเสียชีวิตในช่วงฤดูร้อนซึ่งตรงกับช่วงปิดเทอมระหว่างเดือนมีนาคมไปจนถึงพฤษภาคมจำนวนอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบสาม ราย เฉลี่ยแล้วเนี่ยคือมีเด็กเสียชีวิตจากการจมน้ำวันละ สอง รายค่ะ ขณะนี้เองนะคะก็อยู่ในช่วงของการปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสถานศึกษาต่างๆ ซึ่งในช่วงนี้นะคะนักเรียนบางส่วนเนี่ยก็เว้นว่างจากการเรียนไม่มีกิจกรรม เด็กๆเนี่ยอาจจะชวนกันไปเล่นน้ำตามบ่อคลองหนองบึงหรือว่าสระว่ายน้ำในหมู่บ้าน ก็อยากจะให้คุณครูนะคะประสานกับผู้ปกครองรวมไปถึงชุมชนค่ะให้ช่วยกันสอดส่องดูแลบุตรหลานของเรานะคะขณะเดียวกันก็ขอให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วทั้งประเทศติดตามให้ทุกโรงเรียนนะคะมีการทำแผนความปลอดภัยในช่วงเปิดเรียนของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเรื่องของการเดินทางมาเรียนความปลอดภัยในสถานศึกษาการบูลลี่พฤติกรรมความรุนแรงการกลั่นแกล้งรังแกผู้อื่นทั้งวาจาและร่างกายทั้งนักเรียนเข้าใหม่แล้วก็นักเรียนเดิมนะคะโดยเฉพาะนักเรียนเข้าใหม่ที่อยู่ช่วงเวลาของการปรับตัวเนี่ยอาจจะต้องดูแลน้องๆเป็นพิเศษค่ะ
ครับนอกจากนี้แล้วนะครับในเรื่องของความรุนแรงในรูปแบบต่างๆที่เกิดขึ้นในสถานศึกษานะครับผู้บริหารศึกษาและครูต้องช่วยกันป้องกันปราบปรามและหยุดความรุนแรงที่อาจเกิดขึ้นรวมถึงแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็วนะครับเช่นในกรณีของเหตุความรุนแรงในโรงเรียนบ้านแม่ห้อยเงินนะครับตำบลแม่ห้อยเงินอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ที่มีคลิปรุ่นพี่ประถมศึกษาปีที่ห้าเนี่ยทำร้ายเด็กนักเรียนรุ่นน้องชั้นป สี่หลังห้องน้ำโรงเรียนนะครับทันทีที่ทราบเรื่องทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งก็ได้มีการลงพื้นที่ติดตามและสืบสวนข้อเท็จจริงพร้อมกับเครือข่ายที่โรงเรียนนะครับและก็บ้านพักของนักเรียนเพื่อเยียวยาให้กำลังใจนักเรียนที่ถูกการกระทำรวมถึงเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับที่กระทำนะฮะซึ่งนักเรียนที่ถูกกระทำได้มาเรียนปกติส่วนนักเรียนที่กระทำทางโรงเรียนได้ให้ใบงานไปเรียนที่บ้านพร้อมทั้งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งสถานีตำรวจภูธรแม่โป่งบ้านพักเด็กเชียงใหม่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่เพื่อร่วมให้ความช่วยเหลือนักเรียนและดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับทั้งนี้ตนได้มอบหมายให้สพท.และสพป.เชียงใหม่เขตหนึ่งติดตามและดูแลกรณีนี้อย่างใกล้ชิดพร้อมรายงานความคืบหน้าการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันแจ้งให้ทุกโรงเรียนนะครับดูแลและระมัดระวังในเรื่องดังกล่าวนี้ด้วยนะครับ